ซุนวูเล่าเรื่องยุทธศาสตร์ในการรบเขายังเรียก Art of War Art of Success Art of doing business Art ทำกาแฟทุกอย่าง Art หมด ศิลปะมันไม่ได้จำกัดความอยู่ที่ภาพเขียนนะหรือประติมากรรม ต้องศิลป์ต้องมีศิลป์ ในการทำอะไรนะ ผมไปบอกพ่อว่าจบกรุงเทพคริสเตียนเสร็จผมจะไปเพาะช่าง วันหนึ่งท่านก็บอกว่าเออพาแม่ไปเที่ยวอเมริกาหน่อย โหโปรแกรมดีมากเลยฮะสุดยอดดูแล้วอยากไป เพราะว่าช่วงนั้นเพลงซานฟรานซิสโกนะฮะกำลังดังฮิปปี้กำลังดัง <laughs> อยากเป็นฮิปปี้ไว้ผมยาว ผมก็เลยเออไปไปฮาวายไปซานฟรานซิสโกไป แอล เอ ไปนิวยอร์กแล้วท่านก็วนกลับมาที่ชิคาโกใกล้ๆโรงงานโมโตโรล่าที่คุณพ่อเป็นเอเย่นนะพอถึงตรงนั้นปั๊บคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปต่อละว้าวหมายความว่าแม่จะไปต่อบอกว่าบุญชัยอยู่ที่นี่แหละบอกผมไม่ได้เตรียมตัวมาเรียนนะผมไม่มียีนไม่มีอะไรเลยผมมีแต่สูทมีแต่เสื้อผ้ารองเท้าแบบมาเที่ยวนะฮะแต่ก็นั่นนะคือการที่ พ่อผมจะเป็นคนมีกลยุทธ์เสมอในการทำอะไรคือท่านไม่หักน้ำใจคนนะฮะมันแม้กระทั่งลูกท่านก็จะแบบใช้วิธีนี้ฮะนิ่มๆ ท่านก็ให้ชีวิตผมเนี่ยสามปีแรกเนี่ยนะครับอยู่ที่บริษัทประกันภัยผมก็ไม่เคยเข้าใจแต่ว่าก็จริงได้เรียนรู้ชีวิตเยอะมากเพราะว่าผมไปขายประกันที่ทางเหนือกับท่านณรงค์วงศ์วรรณนะท่านก็บอกว่าเอาสิผมมีนายสถานีอยู่สองร้อยคนลงบ่มอ่ะสองร้อยแห่งทั่วภาคเหนือแล้วก็ฝั่งลาวถ้าคุณ ให้เขาโอเคในที่ประชุมผมก็ซื้อแต่ระหว่างนั้นก็คือเราจะต้องไปตามโรงบ่มต่างๆแล้วก็ไปไปพยายามไปขายประกันเพื่อป้องกันลูกเห็บกับแม่คะนิ้งสองนี้เกิดคนละเวลานั้นเราต้องคุ้มครองเขาปีหนึ่งสองช่วงช่วงสุดท้ายของคุณพ่อเนี่ยหกเดือนสุดท้ายเนี่ยผมก็ดูแลท่านทั้งวันทุกวันแล้วท่านก็ได้เวลาคุยกันผมเสียดายมากเลยเมื่อเวลาที่ผมมีโอกาสใกล้ชิดท่านผมกลับไปเถียงท่านตลอดเวลาเพราะว่าแค่ท่านให้เวลาทำประกันภัย เถียงท่านทุกวันแต่ท่านก็ชี้เห็นนะบอกโอ้ไปดูที่ญี่ปุ่นดิเขาพิมพ์กรมธรรม์น่ะเหมือนพิมพ์ธนบัตรแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจเพราะว่าผมเป็นคนอายุยี่สิบสี่นะผมอยากไปเที่ยวกลางคืนผมอยากอะไรผมไม่อยากไปนั่งขายประกันภัยเอ่อคอมมิชชั่นขายได้หลังหนึ่งบ้าน สามพัน บาทผมก็ได้สามร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไหวแต่ที่ทางเหนือผมสุดท้ายผมก็ขายได้หลังจากสามเดือนสามเดือนไปผมก็ขายได้กรมธรรม์ใบนั้นสองล้านกว่าถือว่ากรมธรรม์ใหญ่มาก เป็นคนที่เข้าใจศิลปะเราจะเข้าใจชีวิตดีกว่าคนอื่นผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับซุนวูเล่าเรื่องยุทธศาสตร์ในการรบเขายังเรียก Art of War Art of Success Art of Doing Business Art ทำกาแฟทุกอย่าง Art หมดศิลปะมันไม่ได้จำกัดความอยู่ที่ภาพเขียนนะหรือประติมากรรมต้องศิลป์ต้องมีศิลป์ในการทำอะไรเป็นคนที่มองปัญหาและแก้ได้ผมผ่านวิกฤตอาจารย์สมหมายฮุนตระกูลนะลดค่าเงินบาทครั้งหนึ่งแล้วก็วิกฤตลดค่าเงินบาทต้มยำกุ้งผมผ่านมาได้นะอันแรกสามร้อยล้านแต่ว่าอันที่สองเนี่ยมันสี่หมื่นล้านเนี่ยแต่มันก็ผ่านได้แล้วผมเป็นคนที่นั่งแกะน็อตได้อะพันยังไงนะนั่งแกะเพราะว่าเวลาเราเรียนศิลปะนะฮะเราขึ้นขึ้นเฟรมก่อนนะฮะขึ้นเฟรมนะตอนสมัยผมเรียนเนี่ยคุณต้องไปซื้อไม้ไม้แท่งหนึ่งแล้วคุณก็ต้องไปซื้อค้อนซื้อตะปูตอกตอกตอกคุณต้องไปซื้อที่ยิงยิงไอ้ข้างหลังผ้าใบอ่ะแล้วก็ไปซื้อสีเจสโซ่นะฮะสีขาวมาทาไม่แห้งแล้วถึงจะลงมือใช้ charcoal sketch แล้วค่อยลงสีถ้าเราดูจากตรงจุดนั้นน่ะไปถึงรูปวาดเสร็จแล้วเราสามารถถอยหลังกลับไปได้ตอนมันเป็นสีขาวเนี่ยมันขึ้นล่างตรงไหนแล้วมันเริ่มวาดจากจุดไหนมาจุดไหนวาดจาก ดำมาหาขาวหรือขาวไปหาเข้มปัญหาธุรกิจปัญหาชีวิตปัญหาทุกอย่างมันคือตรงนั้นคุณพ่อเสียชีวิตปุ๊บมีหนี้สามร้อยล้านทำไงวะขายอะไรหาเงินยังไงมีบริษัทอยู่ตั้งเป็นสิบกว่าบริษัทไปทำบริษัทไหนหนี้สามร้อยล้านเราก็ต้องคิดทีนี้ก็เหลือเหลือธุรกิจอยู่ไม่กี่อย่างผมก็ต้องนั่งคิดว่าอันไหนปิดอันไหนอยู่มันก็คิดได้คือเราเป็นศิลปินเราเป็นคนไม่ผมไม่ถึงขั้นเป็นศิลปินอะคนทำงานศิลปะเราก็ต้องคิดใช่ไหมคิดถึงธุรกิจโทรคมนาคมของพ่อ ที่พ่อเริ่มเป็นอย่างแรก พอคิดถึงอันนั้นแล้วก็เลยคิดบอกเออเวลาผมคิดมาผมชอบไปพูดตัวเองอะในห้องน้ำพูดในกระจกตราบใดที่คนยังต้องใช้ปากพูดอะหูฟังเนี่ยธุรกิจนี้มันขายได้ แล้วธุรกิจนี้นะอยู่ที่ว่าอึดแค่ไหนอะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็นอะไปได้กี่ที่ทุกวันไปขายของทุกที่ทุกหน่วยราชการขายได้หมดกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศตำรวจมหาดไทยไปการไฟฟ้าไปการสื่อสารไปองค์การโทรศัพท์ไปเนี่ยวันคุณไปหมดไหมทุกที่มีของต้องซื้อทุกที่มีของขายได้ผมก็เลยอ่ากลับมาปัดฝุ่นอันเนี้ยแล้วก็เพิ่มพนักงานผมจำได้ว่าไปที่สภาพัฒน์นะคุยกับท่านผอ.ตอนนั้นนะท่านผอ.สรรเสริญนะท่านก็ก็เห็นด้วยอ่ะรัฐวิสาหกิจควรจะแข่งขันกันได้ผมก็คิดว่าน่าจะนำเสนอเรื่องนี้ให้เขามีการแข่งขันกันประชาชนจะได้ประโยชน์แต่ว่าคุณคิดว่ามันจะมีคนใช้สักเท่าไหร่อ่ะเกิน สามพัน ไหมผมบอกว่าอืม ผมว่านะ สามหมื่น นะครับท่านผอ. <laughs> ทุกวันนี้ร้อยกว่าเบอร์ร้อยกว่าล้านเบอร์นะ โอ้หนักมากฮะหนักมากเพราะว่าเราไม่ได้ประกันค่าเงินไว้ก่อนอื่นก็ต้องนั่งตั้งสติก่อนใช่ไหมฮะโอเคนี่เท่าไหร่ปล่อยไว้ก่อนเพราะมันแสนล้านหมื่นล้านห้าพันล้านมันไม่ต่างกันเพราะไม่มีปัญญาจ่ายตายไปแล้วก็จ่ายไม่ได้ไม่มีปัญญาจ่ายสมมุติว่าเรามีอยู่แสนล้านราคาหุ้นวันนี้ราคาหุ้นเราเท่ากับลบห้าหมื่นล้านโทษทีฮะมันโชคร้ายยิ่งกว่าคนที่ไม่มีตังค์มากกว่าร้อยบาทในกระเป๋าอันนั้นมีแค่ร้อยบาทคุณคนนั้นมีแค่ร้อยบาทเราไม่มีร้อยบาทซ้ำยังมีเจ้าหนี้ห้าหมื่นล้านเฉพาะดอกเบี้ยของห้าหมื่นล้านก็ไม่ต้องหลับแล้วนะฉะนั้นต้องทำยังไงมันคิดนะคิดว่าก่อนอื่นต้องให้เจ้าหนี้หยุดคลั่งก่อนเพราะเจ้าหนี้ต้องหยุดหยุดก้าวร้าวเรานะเจ้าหนี้เรามีห้าสิบเจ้าเออต้องหยุดหยุดที่จะทำการเอ่อมาแบบประชุมผู้ถือหุ้นอ่ะแล้วก็ฉีกเราเป็นชิ้นๆไปอ่ะคนนี้จะเอาแขนไปคนนั้นจะเอานิ้วไปคนนี้จะเอาอะไรไปต้องไม่เราต้องให้มันนิ่งอ่ะไปที่แบงก์ชาติไปที่แบงก์ชาติแล้วผู้ว่าท่านก็เห็นด้วยนะผมเห็นด้วยกับคุณนะเพราะว่าตอนนี้ทุกบริษัทแตกตื่นกันหมดเลยกำลังผวาเนี่ยแล้วคุณจะทำไงล่ะผมบอกอยากให้ท่านจัดการพบปะระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้โดยแบงก์ชาติเป็นโต้โผว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะเป็นคนนำลูกหนี้ทั้งหลายในเมืองไทยเนี่ยให้เข้าสู่ระบบระบบที่เราพูดถึงก็คือยอมรับหนี้ทั้งหมดนะครับไม่ขอลดหนี้เพราะมันไม่ใช่ความผิดของเจ้าหนี้ไม่ขอลดดอกเบี้ยก็ไม่ความผิดของเจ้าเจ้าหนี้ขอเวลาขอเวลาเราหนึ่งปีหรือสองปีเพื่อให้เราได้หาทาง ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือว่าขายกิจการบางส่วนเพื่อจะได้มาใช้หนี้ทุกคน ซึ่งพอเขาฟังว่าไม่ลดหนี้ไม่ลดดอกเบี้ย เจ้าหนี้ที่มาวันนั้นเขาก็โอเค ต้มยำกุ้งเนี่ยมันทำลายบริษัทขนาดใหญ่กับบริษัทกลางเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ยังอยู่มาได้ ถามว่าหลังจากวันนั้นนะปี สี่สิบ นั่นนะฮะมาถึงปี หกสาม เนี่ยใช้เวลากี่ปี อยู่โรงพยาบาล สี่สิบ ถึงปี อย่างน้อยก็ต้องปี ห้าห้าสอง นี่ว่าอยู่โรงพยาบาล สิบสอง ปี แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มฟื้นฟูเข้ากายภาพบำบัดมาจนกระทั่งปลายปี ห้าหก ห้าเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้น แล้วก็มาเริ่มแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เริ่มต้นอาจารย์ถวัลย์ท่านก็บอกว่าท่านขอเป็นประธาน แต่ท่านก็เสียชีวิตก่อนที่จะมาเป็นประธานที่นี่ เราจะทำด้วยกัน แต่ผมจะสั่งเสียอย่างเดียวคือไม่ได้สั่งเสียหรอก ท่านขอสั่งงานอย่างเดียวว่า ชั้นของผมเนี่ยรูปสีแดงของผมเนี่ยให้ทาผนังสีดำ โอเค ไม่เถียงอาจารย์ รูปดำของผมทาสีแดง แต่ก่อนยังไม่มีใครทาผนังสีดำสีแดงนะ ห้องใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ เอาแล้วแต่อาจารย์ พอแขวนที่แบบมันสวยจริงๆ เช่นรูปอาจารย์ถวัลย์มีรูปมึงข้างบนนะฮะก็เป็นเป็นลิงหาวอยู่ ลิงบาบูนหาวเห็นเขี้ยวยาวเลย แล้วข้างบนเป็นพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูทั่วไปคนก็นึกว่าอ๋อเอาลิงมาอยู่ข้างล่างพระพุทธเจ้า อาจารย์บอกว่าไม่ใช่ อันนี้เปรียบเทียบใจคน ใจคนไวเหมือนลิง แต่ถ้าเราสงบลิงเมื่อไหร่เนี่ยใจเราจะเป็นพระ ช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอยู่ได้เพราะว่า tourist มาดู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนต่างชาติมาดู ก็เหมือนเราเวลาไปเมืองนอกอะเราก็จะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ฝรั่งเขาญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะไรเงี้ยเขาก็จะมาดูที่นี่ใช่ไหมฮะพอช่วงโควิดตายเลย แต่ด้วยบุญกุศลที่เราสร้างไว้ดี ก็มีคนไทยมาเมตตามาถ่ายรูปกันอ่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมมาสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยก็ส่งผลทันตามเหมือนกัน จากธุรกิจสู่ศิลปะ จากศิลปะสู่ธุรกิจก็เป็นอะไรที่ผมว่าคิดมาครบวงจร แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะเห็นว่าคนเราอย่าท้อถ้าเราได้ยินว่าโอ้โหจะมีพิพิธภัณฑ์ใหญ่กว่าเราสองเท่าถึงสองแห่ง แล้วอยู่กลางเมืองด้วย หลายๆคนอาจจะคิดว่าต้องเริ่มขายทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นอาคารออฟฟิศหรืออะไรนะแต่ผมไม่หรอกผมเชื่อมั่นในตัวเองว่าหนึ่งผมเป็นจิตรกรสองผมรู้เรื่องศิลปะสามผมรู้จักผู้คนในวงการดี แล้วก็สี่ผมเป็นนักคิดนั้นผมจะต้องรอดได้นั้นผมจะต้องพาที่นี่ไปให้รอดให้ได้ วันนี้เหลือแต่ว่าเออเราจะทำทำอะไรดีไว้ให้เป็นสมบัติกับลูกไม่ใช่เงินเพราะว่าผมได้ดีเพราะเพื่อนพ่อเพื่อนพ่อสองสามคนก็พอแล้วแม้ทั้งคนเดียวก็พอแล้วนะจริงๆทุกคนที่ช่วยผมเนี่ยทุกท่านที่ช่วยผมเนี่ยนะเพราะว่าเขาบอกว่าผมรักคุณพ่อคุณคุณพ่อคุณเป็นคนดีหรือว่าลุงรักพ่อนะพ่อเขาเป็นคนดีไม่เป็นไรลุงช่วยเองนี่นี่อยู่สามร้อยล้านแต่ผมมีลุงมีท่านเหล่านั้นอุ้มผมเพราะว่าท่านเมตตาท่านอุ้มลูกคุณสุจินต์ให้พ้นจากอันตรายท่านก็จะรู้สึกดีว่าเออถ้าคุณสุจินต์อยู่บนสวรรค์น่ะคุณสุจินต์ก็จะเห็นแล้วก็อืมรู้นะว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอ่าคุณสุจินต์จากไปแล้วผมก็ดูลูกให้จนเขาพ้นจากปากเสือตรงนี้ถามว่าเออผมจะทิ้งศัตรูไว้เต็มเลยให้ลูกหรือผมจะทิ้งสิ่งดีงามแบบที่พ่อทิ้งให้ผม